สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปอังกฤษนะครับ ประจำคืนวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ เมื่อคืนอังกฤษ แปด เด้งบนล่างนะครับ แต่เจาะไม่มาต้องขออภัยนะครับ สำหรับขาเจาะต้องขออภัย สำหรับขารูดวิ่งเด้งบนล่างนะครับ ก็รุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันนะครับ ฝังเฟสถ้าชอบเอ้ยเลขสวยจังก็ตาม ถ้าเลขไม่ชอบไม่ถูกใจก็ไม่ต้องตามนะครับ เนาะทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนตามครับจะตามหรือไม่ตามนะครับ ก็ฝากไว้ครับฝากไว้ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เตือนไว้เตือนไว้ก่อน โอเคครับ ถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยาก take care กดติดตามตามตามครับ เอ็กโคมานะครับ <laughs> อังกฤษวันนี้เด่นสุดสี่ครับ อังกฤษเด่นสุดสี่ สองสี่ สี่ศูนย์อ่า สองสี่สี่ศูนย์ เอาก่อนศูนย์ศูนย์หกสี่กันครับ หกอ่าถูกแล้ว <laughs> ขออภัยครับ I love you หกสี่ ศูนย์ศูนย์ครับ หกสี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็ แปดสี่ แปดศูนย์ แปดสี่แปดศูนย์โอเค แถมเก้าเก้าเป็นหนึ่งหางครับ แล้วก็ มัดห้าเข้าไปครับ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ ออกผล ห้าทุ่มสามสิบหกนาทีโดยประมาณครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ ที่สำคัญครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับผม